ท่านสุภชัยเชิญนะ
ก็ไม่เป็นกลางเรียกแต่สวเลือกตั้งที่อยากจะแก้กฎหมายตัวเองเป็นไปได้ยังไง ทำได้ยังไง
เชิญท่านสุภชัยครับ
เออ เห็นไหมเนี่ยจะเต็มไม่หมดสวสรรหานะ
เขาเสนอเขาเสนอยติเขาเสนอยติแล้ว
เออ ทำหน้าที่ไม่เป็นกลางลงมาแล้ว
เชิญนะเชิญ
เสียชื่อสวหมดลงมา
เชิญท่านสุภชัยฮะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่เป็นตอนหัวค่ำนะฮะก็จะเห็นภาพของท่านประธานนะฮะรัฐสภาคุณนิคมไวยรัชพานิช
ครับ อืม
ครับ
ทำหน้าที่ประธานท่ามกลางตำรวจห้อมล้อมและคุณสมชายแสวงการซึ่งไม่ได้พูดนานเลยนะฮะลุกขึ้นมาโวยวาย
อืม
ว่าคุณนิคมชี้ให้แต่เวลาชี้สส ทั้งสองฝ่ายแต่พอชี้สวปุ๊บชี้ให้สวเลือกตั้ง
อืม
สวสรรหาไม่เคยถูกชี้ให้พูดเลย
อืม
ครับ
โอ้โหพอได้มีโอกาสเปิดไม้เปิดนี่ด่าเลย
อืมอืม
แล้วก็ไล่เลยนี่นะฮะ กลุ่มนี้เป็นสวสรรหานะฮะมีคุณประสานมีคุณอาจารย์บรรชัยนะฮะมีคุณคำนูนสิทธิสมานนะฮะ
ครับ
นี่ครับ คุณนิคมคุณนิคมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยโดนคนแรกเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
เพราะคุณนิคมเริ่มต้นเริ่มต้นขึ้นมานะครับคุณบุญยอดสุขทินไทยคุณธนาชีรวินิตสสกรุงเทพลุกขึ้นประท้วงนายนิคมขอให้ถอนตัวจากการทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมเพราะนายนิคมก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนและขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสองสองว่าด้วยความขัดกันแห่งผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้เป็นผลให้เกิดประโยชน์กับสวเลือกตั้งชุดปัจจุบันนะครับอย่างเช่นการแก้ไขให้สวชุดปัจจุบันลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวได้เลยโดยไม่ต้องเว้นวรรคห้าปี
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคุณนิคมก็ถือว่า มีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ
ก็ไม่ควรทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะก่อนจะเกิดเหตุการณ์กรณีห้าสิบเจ็ดคนถูกตัดออก
เออ
นี่แหละฮะ แล้วก็สภาพนะฮะนี่แหละครับพอเกิดสภาพแบบนี้แล้วนอกจากคุณสมชายแสวงการจะไล่คุณนิคมแล้วนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยทางซีกของประชาธิปัตย์นี่โอ้โหด่าคุณนิคมด่าเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ด่าแบบสาเสียเทเสียเลยด่าว่าเป็นเป็นขี้ข้าเป็นคนรับใช้และเอ่ยชื่อคนที่อยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ
อืมอืม
อืม
นี่นะฮะแล้วบอกว่าอย่างเงี้ย จะทำหน้าที่ต่อไปได้ยังไงเราจะประชุมสภากันไปในสภาพแบบนี้เหรอมีตำรวจมาห้อมล้อมแบบนี้เหรอ
อืม
ใช่ฮะ
จนกระทั่ง คุณเจริญจันทร์โกมลลุกขึ้นมาบอก นะว่าเพิ่งจะประสานกับทางเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ก็ให้เลื่อนการประชุม
ครับ
นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณนิคมชี้ให้คุณจุรินทร์เลื่อนการประชุมนะชี้ให้คุณจุรินทร์พูดคุณจุรินทร์ลุกขึ้นพูดให้เรื่องการประชุมแต่คุณนิคมไม่ฟัง
ครับ
แต่พอคุณเจริญจันทร์โกมลลุกขึ้นมาพูดว่าได้ประสานกับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์แล้วให้เลื่อนการประชุมไปและพรุ่งนี้มาประชุมวิปสามฝ่ายกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณนิคมก็กำลังจะลงอยู่แล้วล่ะนะฮะก็กำลังจะลงอยู่แล้วแต่ก็เกิดมีการทวงสัญญากันจากคุณ วิชาญมีนชัยนันท์
อืม
นะว่าประชุมวิปสามฝ่ายแน่นะ ประธานวิปฝ่ายค้านจะประชุมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดประประชุมวิปสามฝ่ายนั้นทางด้านประธานวิปฝ่ายค้านไม่ได้เข้าประชุมด้วย
ครับ
นี่
สรุปแล้ววันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะพักการประชุมไปห้าครั้งด้วยกันนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วประเด็นที่มีการประท้วงกันก็เริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะอย่างที่คุณกนกบอกประท้วงเรื่องการทำหน้าที่ของคุณนิคมนั้นเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องห้าสิบเจ็ดคนที่ถูกตัดสิทธิ์ออกไป
อืม
นะฮะเรื่องที่มีตำรวจเข้ามาอยู่ในสภา
อืม
นะฮะมีการประท้วงยิบยิบย่อยๆอย่างเช่นคุณบุญยอดที่บอกว่ามีการมั่วสุมกันเล่นไฮโล
เออ
ของคนขับรถแล้วก็ผู้ติดตามสสนะฮะมั่วสุมกันเล่นไฮโลนะครับอยู่ที่
ครับ
อาคารรัฐสภานะครับด้านข้างๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ไปตรวจสอบดูนะฮะก็ปรากฏว่านักข่าวรายงานนะครับว่าบริเวณรัฐสภาในหลายๆจุดมีทั้งข้าราชการแล้วก็คนขับรถของนักการเมืองรวมถึงผู้ติดตามนะฮะมีการตั้งวงเล่นการพนันจุดแรกก็คือบริเวณศาลาพักระหว่างอาคารรัฐสภาหนึ่งและอาคารรัฐสภาสองนะฮะคนติดตามแล้วก็คนขับรถประจำตัวของสสแล้วก็สวตั้งวงเล่นไฮโลกันนะครับแล้วก็อาศัยช่วงที่แหมวันนี้รถจอดกันแน่นนะฮะก็มาเอารถมาจอดบังเอาไว้
อืม
แล้วก็มีการเล่นกันนะฮะซึ่งนักข่าวเขาก็เห็นนะครับนี่จนกระทั่งคุณบุญยอดเอาเรื่องนี้มาพูดในที่ประชุมนะฮะว่ามีการเล่นไฮโลกัน สักพักเดียววงไฮโลนั้นก็แตกออกไปดูอีกทีก็ไม่มีแล้วนะฮะแต่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ย
อืม
รองประธานสภาคนที่สองบอกว่าไม่มีมันเป็นความเข้าใจผิดเขาเล่นหมากรุกกัน แหม
แต่ผู้สื่อข่าวเห็นเป็นไฮโลเลยนะ
เป็นไฮโลจ่ายเงินกันสดๆเลย
ซึ่งตอนที่คุณบุญยอดตะโกนครั้งแรกเนี่ยนะฮะประธานท่านประธานสมศักดิ์พูดว่าไงรู้ไหมคุณบุญยอดบอกมีการเล่นไฮโลกันที่อาคารข้างข้างอาคารรัฐสภา คุณสมศักดิ์บอกว่าเขาเล่นก็เรื่องของเขาเรื่องของเราอยู่ในสภา โอ้โหคุณบุญยอดแบบ งงเลยอ่ะ
งงเลย
ประธานพูดอย่างนี้ได้ยังไง ข้างนอกก็เล่นไฮโลกันก็เล่นการพนันกันอยู่ในบริเวณรัฐสภาท่านบอกแบบนี้ได้ยังไง
อืม
ตะโกนเพราะตอนนั้นคุณสมศักดิ์ปิดไมค์
ใช่
อืม
แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นกลยุทธ์ของทางฝ่ายค้านว่าใช้วิธีนะฮะใช้วิธี ที่จะนี่ฮะ
ท่านประธานครับบุญยอดสุทินไทย
นี่นี่
นี่ฮะ
ประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อ
เอาไมค์คนอื่นเขาพูดเลยเหรอ
คือคุณสมศักดิ์เนี่ย
สภาผมประท้วงท่านประธานครับ
ให้คุณเทพไทยเสนพงศ์พูด
ผมมาใช้ไมโครโฟนที่ตัวที่ดังนะครับ
ครับ
แล้วก็ปิดไมค์คนอื่น
ผมประท้วงท่านในการทำหน้าที่ในข้อห้ามนะครับสองข้อด้วยกัน
วันนี้เนี่ยสสฝ่ายค้านใช้วิธีมา
หนึ่งขอบันทึกไว้ว่ามีการเล่นไฮโลด้านข้างของสโมสรรัฐสภา
มาใช้ไมค์ของคนที่ได้สิทธิ์พูด
ใช่
บริเวณอาคารวุฒิสภาครับ
นี่ฮะ
ข้อที่สองครับท่านให้ใครมานั่งเป็น
ยืมไมค์กัน
นี่
เลขาธิการรัฐสภาในขณะนี้ครับ
แท็กทีมกันนะฮะเพราะคุณเทพไทยบอกว่า
ข้อที่สามนะครับมาตราสาม
ถ้าผมจะอภิปรายเนี่ย อาจจะลองฟังเสียงช่วงนี้
ข้อบังคับข้อสามบอกว่าเลขาธิการรัฐสภาหมายถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งได้รับแต่งตั้งจากประธานรัฐสภาให้ปฏิบัติหน้าที่รองเลขาธิการรัฐสภาหมายถึงเลขาธิการวุฒิสภาซึ่งได้รับแต่งตั้งจากประธานรัฐสภาให้ปฏิบัติหน้าที่ครับมีสองคนเท่านั้นครับที่จะนั่งในตำแหน่งเลขาธิการรัฐสภาได้ คือท่านเลขาสภาผู้แทนกับท่านเลขาวุฒิสภาครับ ท่านละเลยต่อข้อบังคับการประชุมในข้อสามอย่างชัดเจนมาตลอด คนที่นั่งอยู่ท่านผู้หญิงสุภาพสตรีท่านนั้นเป็นใครครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะ
อันนี้ก็คุณสมศักดิ์ก็ไปไม่ถูกอีกนะฮะ
ใช่
คุณสมศักดิ์ไปไม่ถูกอีกวันนี้วันนี้เจอทุกเม็ดเลย
นิ่งเลย อืม
นิ่งและต่อมาก็พักการประชุมแล้วพอกลับมาประชุมถึงบอกว่าอ๋อ เลขาลาป่วย นี่นะฮะ โอ้โหคุณบุญยอดเล่นทุกดอกทุกเม็ด
ใช่ วันนี้คุณบุญยอดเนี่ยดุดันมากนะ หลายอย่างนะฮะส่วนคุณเทพไทยเองก็โอ้โหมีลูกเล่นลูกล่อลูกชนเยอะเลยนะฮะท่านประธานจะให้ผมอภิปรายนะก็ต้องดูนะว่าอย่าให้มีใครประท้วงไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไม่มีสมาธิ
ใช่
แล้วก็จะมี มีซีกของประชาธิปัตย์นี่ก็ยกมือประท้วงนะ
อ่า
ประท้วงนู่นประท้วงนี่อยู่ตลอดเวลานะคือคือภาพรวมทั้งหมดวันนี้เราจะได้เห็นนะครับว่า เรื่องนี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆมันไปต่อลำบากนะครับเรื่องที่มาของสวเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
อืม
นะการที่จะเปลี่ยน สภาพนะหรือที่มาของสวจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนะฮะแล้วก็จำนวนไม่เท่าไหร่แต่เปลี่ยนที่มาที่ไปเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมือง ขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะ
อืม
นะถ้าหากว่าสวเนี่ยนะอีกหน่อยเนี่ยเป็นสภาผัวเมียกันพ่อก็มาได้ผัวมาได้เมียมาได้คนที่ไม่เป็นสสก็มาเป็นสวได้ไม่ต้องมีการเว้นวรรคอะไรเนี่ยที่สุดแล้วมันจะเหมือนกับเป็นสภาเดียว
อ่า
อืม
เป็นพวกเดียวกันนะฮะไม่มีใครคานอำนาจใครแล้วหลังจากนั้น มันก็จะนำไปสู่การแต่งตั้งแล้วก็ถอดถอนองค์กรอิสระ
อืม
ครับ ก็วันนี้ตกลงคนที่สงวนคำแปรยติเนี่ยสมาชิกสองร้อยคนถูกตัดสิทธิ์ห้าสิบเจ็ดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสามนี่ ยังไม่ได้อภิปรายกันเลยนะคุณเทพไทยเนี่ยอภิปรายได้นิดเดียว
ยังเลย
นะฮะก็ ก็ไม่ได้เดินหน้าต่อ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูนะเก้าโมงเช้านะฮะ
ถ้าตกลงกันไม่ได้สภาพมันก็จะคล้ายๆแบบวันนี้
ครับ
นี่ฮะ ทั้งหมดประมาณสิบสามมาตรานะฮะที่เกี่ยวกับที่มาของสวนะฮะ
อืม